ฐานทัพพระนิพพาน แม้จุดเริ่มต้นของสภาวะธรรมของลูกๆ จะละเอียดต่างกันก็ไม่เป็นไร เพราะใจเป็นธาตุสำเร็จ เร็วกว่าแสง เมื่อไปถึงจุดหนึ่งที่ละเอียด มันก็จะทันกันเองไม่ยากเลย เพราะฉะนั้น ให้เริ่มจากจุดที่ง่าย และมีความสุขไปก่อน ให้ปล่อยไปเลย ทิ้งไปเลย ทิ้งไปให้หมด แล้วให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ตรงกลาง นึกถึงคุณยายอาจารย์ และมหาปูชนียาจารย์ ปล่อยไปเลยนะ นิ่งๆ ดิ่งเข้ากลางไปเลย เราเป็นเหมือนฐานทัพให้กับพระนิพพาน ท่านสอดความละเอียดเข้ามา แค่เราทำฐานทัพให้มีความบริสุทธิ์ นิ่งแน่น และมีความสุข ท่านเหล่านั้นก็จะลงกลั่นแก้สะสางธาตุธรรมให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ลูกไม่ต้องทำอะไร แค่ทำนิ่งๆให้ถูกส่วน เดี๋ยวท่านเหล่านั้น ก็จะฉุดเข้าไปสู่สภาวะธรรมที่มีอยู่แล้วภายในเอง แล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองนะ ใครที่ยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ให้ทำเท่าที่ทำได้ และให้ทำอย่างมีความสุข